โอเค เราก็จะมาเริ่มทำการสมัครกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ในการสมัครให้ท่านดูในส่วนของเว็บไซต์ให้ดีนะครับ หน้าตาก็ต้องประมาณนี้นะ หรือท่านสามารถสมัครผ่านลิงก์นะครับ ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมเนาะก็ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ หรือจะไป search หาใน Google ก็ได้ ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ โอเค เราก็ไปที่เริ่มใช้งานนะครับ คลิกเข้าไปสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างบัญชีนะ ก็ให้เรากรอกนะครับ ชื่อนามสกุลจริงของเราเลยนะครับ ให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนนะครับมีผลต่อการในการโอนเงินเนาะเมื่อเรามีรายได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่านเนาะตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ ด้วยตัวเราเองนะครับ เสร็จแล้วเราติ๊กตรงนี้นะครับ ในช่องตรงนี้ พอติ๊กเสร็จนะครับ ให้เราคลิกตรงเริ่มใช้งานนะครับ เราก็สามารถบันทึกไว้ได้นะครับ ทีนี้ระบบเขาจะให้เราโปรดตรวจสอบอีเมลของคุณเพื่อยืนยันความถูกต้องของบัญชีนะครับ ก็ให้เราไปที่เมลนะครับ เมลที่เราลงทะเบียนเมื่อสักครู่นะครับก็จะมาที่เมลแล้วเห็นไหมครับ ก็มี Shutterstock นะครับ Verify นะอีเมลนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เนาะเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ระบบจะให้เราplease ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเล็กๆตัวนี้นะ ตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะเนาะเราก็คลิกเลยนะครับ Please click here verify your email นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเขาจะให้เราคลิกถัดไปนะครับ เราก็คลิกกันนะครับ เสร็จแล้วให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ให้ถูกต้องเนาะก็จะมีข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ที่อยู่จัดส่งนะครับ ข้อมูลเนาะตามไปรษณีย์นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงถัดไปนะครับทีนี้เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ชุมชนนะครับ เขาจะให้เราทำการอัปโหลดนะครับ เราก็คลิกตรงอัปโหลดนะครับ ตรงนี้ในการอัปโหลด item ก็คือ หมายถึงว่าเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะให้เราอัปโหลดภาพนะ ภาพเราต้องเตรียมไว้นะครับ ดังนั้นเราต้องเตรียมภาพไว้ก่อนนะ ตามขนาดที่เขาต้องการนะครับ อันนี้ผมมีภาพไปแล้วเนาะเราก็สามารถที่จะอัปโหลดภาพนะครับ จะเป็นภาพ JPG นะครับ จะเป็นภาพรูปแบบ EPS หรือ JPG นะ หรือจะเป็นวิดีโอก็แบบ MOV หรือ MP4 เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับ เราก็คลิกตรง Upload Item นะครับ รูปภาพเนาะ ผมจะใช้เป็นภาพถ่ายเนาะ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรง Open ครับ ระบบทำการอัปโหลดอยู่นะครับ ข้างล่างนะครับอัปโหลดเสร็จนะครับเราก็คลิกตรงไปที่แฟ้มผลงานนะครับ ก็จะมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นภาพเนาะจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถติ๊กรูปภาพเราขึ้นมานะครับ ติ๊กตรงนี้นะ เป็นกรอบอย่างนี้นะครับ เป็นกรอบภาพอย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็ อันนี้ออกก่อนนะครับ ใส่คำอธิบายครับ จะมีคำอธิบายตรงนี้นะ อธิบายนะครับ ว่าอธิบายภาพที่เรา ได้มานะครับ อันนี้ เราจะใช้คำเดียวกันกับ ที่เราตั้งไว้ก็ได้นะฮะตรงนี้ นะครับ อาจจะก๊อปลงมาเลยก็ได้นะครับ ไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ คำอธิบายตรงนี้นะครับ วางเลยเนาะหรือท่านไปพิมพ์ไปแปลเอาที่ translate ก็ได้นะครับ ในการแปลเนาะ ตรงนี้เขาให้เลือกหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่เราก็จะเลือกหมวดหมู่ตรงไหนนะดูนะครับ ก็จะน่าจะเป็น ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาตินะครับ นี่ธรรมชาตินะครับ ที่สองนะครับเขาบอกให้เลือกอีกนะ ที่ใกล้เคียงกันนะครับ โอเค น่าจะอันเดียวก็พอนะครับ เสร็จแล้วตรงคำตรงนี้นะครับคำก็คือคำ เพื่อค้นหานะครับ เราอาจจะเลือกตรงข้างล่างนี้ก็ได้นะครับขึ้นมาเนาะ เขาให้เลือกนะครับ อย่างน้อยเนี่ย7คำนะอย่างน้อย7คำเขาก็จะมีมาให้เราเลือกนะครับ เราก็ เลือกก็ได้นะครับ ก็คือ ให้มัน หรือเราจะเลือกหมดก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เราครบ7คำละนะครับ หรือจะเอา ให้เยอะก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ เชิงพาณิชย์เนาะ ของเราจะเป็น ภาพถ่ายนะครับภาพถ่ายเนาะเขาจะเด้งขึ้นมาให้อัตโนมัติ เราก็ลองติ๊กดูนะครับ ตัวนี้เป็นอะไร เพราะเราไม่มีลิขสิทธิ์ <coughs> ของใครนะครับ เพราะว่าเราถ่ายเองเนาะ เราก็ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับ อันนี้หนังสือ เราก็ไม่ต้องเลือกอะไร เมื่อเรา ใส่ข้อมูลอะไรครบเรียบร้อยนะครับ ตามภาพนี้เนาะ เราก็คลิกส่งครับ ตรงนี้นะข้างล่างนะครับ เราส่งไปแล้วนะครับ1ภาพนะครับ เราก็ รอดำเนินการ โอเคสำหรับคลิปนี้แนะนำเท่านี้สวัสดีครับ